อ่ะสวัสดีนะครับนักเรียนนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ระดับ มัธยมศึกษาปีที่สองนะมสองนะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะครับก็คือเรื่องของนะครับ นี่นะครับ อ่านว่านะครับ ทฤษฎีบทนะครับพีทาโกรัสนะครับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ เราก็จะมาเรียนว่ามัน หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงอะไรนะครับที่ที่มาอย่างไรนะครับ อ่า มันเกี่ยวข้องอะไรกับคณิตศาสตร์นะครับเกี่ยวข้องอะไรนะครับ กับคณิตนะครับ นะ ก็จะมาดูกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ เราก็จะมาทบทวนความรู้นะครับ ในเรื่องเรื่องหนึ่งก่อนนะครับก็คือเรื่องของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเพราะว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับจะอาศัยนะครับเรื่องของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ในการ ในการ เข้ามาช่วยนะครับให้เข้าใจในบทเรียนนี้มากขึ้นนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะรู้จักสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเราต้องมารู้จักคำว่ามุมฉากก่อนนะ มุมฉากนะครับ มุมฉากคืออะไรมุมฉากคือมุมนะครับ ที่มีนะครับขนาด เก้าสิบนะครับองศา เห็นไหม มุมฉากคือมุมที่มีขนาดเก้าสิบองศาพอดีเป๊ะนะครับ มีอะไรบ้างที่เป็นมุมฉากนะเราเห็นได้ทั่วไปเยอะแยะนะครับ นะ อะไรบ้างนะครับเหลี่ยมประตูนะเหลี่ยมประตู ไม้บรรทัดเหลี่ยมไม้บรรทัด เหลี่ยมโต๊ะขอบโต๊ะอะไรพวกนี้นะครับ เราเห็นได้ทั่วไปนะครับเยอะแยะมากมายนะครับมุมฉากนะครับ ทีนี้ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคืออะไรนะครับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือรูปสามเหลี่ยมนะครับรูปสามเหลี่ยมธรรมดานี่แหละนะครับ แต่ มีมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนะครับ นะครับ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งนะครับ มุมใดมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมฉากนะครับ อย่างตัวอย่างจากรูปนี้นะครับ สามรูปนี้เห็นไหม มุมฉากคือมุมตรงไหน มุมฉากก็คือมุมตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนสัญลักษณ์ไว้นะครับ ว่าเป็นมุมฉากใช่ไหม มีแค่มุมเดียวก็พอนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมฉากแล้วครับ ทีนี้ สามเหลี่ยมมุมฉากก็จะมีส่วนประกอบนะครับ โดยทั่วไปสามเหลี่ยมก็มีส่วนประกอบนะครับ มีด้านสามด้านมีมุมสามมุมนะเป็นทั่วไปเนาะ รูปสามเหลี่ยมนะครับ มีด้านสามด้านมุมสามมุมนะครับ แต่ว่าสามเหลี่ยมมุมฉากในบทเรียนนี้ก็จะ พูดอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ามันก็จะมีลักษณะ อ่าส่วนประกอบสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ ด้านที่เป็นแขนของมุมฉากเห็นไหม ด้านที่เป็นแขนของมุมฉาก เราจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากนะครับ อะไรบ้างที่เป็นด้านที่แขนของมุมฉากนะครับ สังเกตนะครับ เราเห็นมุมฉากตรงไหนนะครับ เราเห็นมุมฉากตรงไหน ด้านที่ติดกับมุมฉากนั้นนะครับ ก็คือ ด้านประกอบมุมฉากนั่นเอง นี่นะครับ จากตัวอย่างรูปแรกนะครับ ก็ ก็คือด้านนี้ใช่ไหมกับด้านนี้ นะครับ อันนี้เรียกว่าด้านประกอบมุมฉากนะครับสองด้านนี้ นะสองด้านนี้นะสองด้านนี้นะ นะครับ ส่วนด้านอีกด้านหนึ่งที่ไม่ติดมุมฉากนะครับ นี่ ส่วนด้านนี้ด้านหนึ่งที่ไม่ติดมุมฉากเราเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ข้ามมุมฉากนะครับเห็นไหม เห็นไหมด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเราเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ อ่ะก็มีแค่สองส่วนหลักๆนะครับรูปนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ด้านไหนที่ติดมุมฉากก็คือมุมนี้ก็คือด้านนี้สองด้านนี้นะครับ เราจะเรียกว่าด้านตรงข้ามเอ้ยด้านประกอบมุมฉากนะครับ อ่ะด้านนี้ก็เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ นะ ไอ้รูปที่สามก็เหมือนกันนะครับไปเขียนเอานะ ทีนี้ อันนี้เป็นเรื่องของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปเป็นเรื่องของเลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังคืออะไรเลขยกกำลังคือตัวเลขนะครับที่เขียนแสดงนะครับ ตัวเลขที่เป็นยกกำลัง นะครับก็คือมีอะไรครับ อ่ะมีฐาน แล้วก็มีเลขชี้กำลังนะครับ นะมีฐานของมันนะครับ แล้วก็เลขชี้กำลังนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวอย่าง <coughs> ให้หาค่าในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ หาค่าของเลขยกกำลังนะครับ อ่าอย่างเช่น สาม ยกกำลังสองนะครับ สาม ยกกำลังสองคืออะไร อ่าเลขยกกำลังคืออะไร เราต้องดูนิยามก่อนนะครับ เลขยกกำลังก็คือ ถ้า a ยกกำลัง n นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า a คูณกันไปเรื่อยๆนะครับ คูณกันไปเรื่อยๆนะ คูณจนตัวสุดท้ายนะครับ แล้วมี a ทั้งหมด n ตัวนะครับ นี่คือความหมายของเลขยกกำลังนะครับ อย่างเช่น สาม ยกกำลังสอง หมายความว่ายังไง หมายความว่า สาม คูณกันกี่ตัว สอง ตัวนะครับ ก็คือ สาม คูณ สาม เท่ากับ เก้า นั่นเอง นะ ในที่นี้ก็เหมือนกัน สอง ยกกำลังสาม ก็คือ สอง คูณกัน สาม ตัวนะครับ คูณ สอง ก็คืออะไรครับ สอง คูณ สอง เป็น สี่ สี่ คูณ สอง เป็น แปด นะ นะครับ อ่ะ ห้า ยกกำลังสองคืออะไร ห้า ยกกำลังสองคือ ห้า คูณ ห้า ใช่ไหม วงเล็บนะครับ ลบ สี่ ยกกำลังสอง ก็คือ สี่ คูณ สี่ นะครับ สี่ คูณ สี่ ก็คือเท่าไหร่ สิบหก ใช่ไหม ห้า คูณ ห้า คือ ยี่สิบห้า สี่ คูณ สี่ คือ สิบหก อ่ะ ยี่สิบห้า ลบ สิบหก ก็คือ เก้า ใช่ไหม อืม ซึ่ง เก้า ก็คืออะไร สาม ยกกำลังสองนะครับ เห็นไหม เก้า ก็คือ สาม ยกกำลังสอง เอาใหม่นะครับ ห้า ยกกำลังสองเป็นเท่าไหร่ ห้า ยกกำลังสองก็คือ ห้า คูณ ห้า เมื่อกี้นะครับ เป็นอะไร บวก ใช่ไหม บวก สิบสาม ยกกำลังสอง คือ สิบสาม คูณกับ สิบสาม นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ ห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า สิบสาม คูณ สิบสาม เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า คิดนานหน่อยนะครับ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ อ่า บวกกันนะครับ เป็น สิบสี่ นะครับ เก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ อ่า อ่ะ มาดูตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่าง จงหาค่า x นะไหมจงหาค่า x จากสมการในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ ก็เหมือนแก้สมการหาค่า x ธรรมดานะครับ x ยกกำลังสองบวกสามยกกำลังสองเท่ากับห้ากำลังสองนะครับ แล้วก็เขียนโจทย์ธรรมดานะครับ ก็จะเป็น x ยกกำลังสอง สามยกกำลังสองเมื่อกี้หาแล้วเป็นเก้าใช่ไหม ห้ากำลังสองก็คือ ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ คำถามคือ x ยกกำลังสองเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ย้ายเก้า นะครับไปอีกฝั่งเป็นลบนะครับ เป็นยี่สิบห้าลบเก้านะครับ ก็จะได้ x กำลังสองเป็นสิบหกอันนี้ อ่าเหมือนเดิม นะครับ x ยกกำลังสองเป็นสิบหกหมายความว่ายังไง หมายความว่า x คูณกันสองตัว เท่ากับสิบหกหมายความว่าอะไรเอ่ยที่คูณกันสองตัวเท่ากับสิบหกครับ ตัวเดียวกันคูณกันสองตัวเท่ากับสิบหกก็คือ สองตัวใช่ไหมก็คือ x เท่ากับสี่ใช่ไหมครับ ก็คือสี่ยกกำลังสองใช่ไหม ก็คือสิบหก กับอะไรครับ หรือนะหรือ ลบสี่ ยกกำลังสอง ลบสี่ยกกำลังสองก็คือลบสี่คูณกับลบสี่นะ นะลบคูณลบก็เป็นบวกนะครับสี่คูณสี่ก็เป็นสิบหกใช่ไหมครับ แสดงว่า x มีกี่ค่าครับสองค่าก็คือ x เท่ากับสี่ กับ x เท่ากับลบสี่นั่นเอง นะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี้จะยากหน่อยนะครับตัวเลขเยอะ ยี่สิบห้ากำลังสองคืออะไรยี่สิบห้ากำลังสองคือยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านะครับ ลบ x ยกกำลังสองเราไม่รู้ เจ็ดกำลังสองก็คือเจ็ดคูณเจ็ดครับ อ่ะยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ครับเป็นหกร้อยยี่สิบห้านะครับคิดเลขเร็ว ลบ x ยกกำลังสองนะครับเจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้านะครับ อ่ะ อะไรเอ่ยที่ หกร้อยยี่สิบห้าไปลบแล้วเท่ากับสี่สิบเก้าครับ แสดงว่า x กำลังสองคือเท่าไหร่ อ่ะคิดเลขเร็วครับคิดเลขเร็ว เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเป็นหกไหม สี่ เจ็ด ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกใช่ไหมครับ เอ้ยไม่ใช่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อ่าอะไรเอ่ยที่ยกกำลังสองได้เท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหกครับคูณกันสองตัวเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อ่า ดูนะ อ่า นี่นะครับ อะไรเอ่ยที่ คูณกันสองตัวเท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหกก็มีสองตัวเหมือนกัน ก็คือ ยี่สิบสี่ ยกกำลังสองก็คือห้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือนะ ลบนะครับยี่สิบสี่ ยกกำลังสองก็เป็นห้าร้อยเจ็ดสิบหกเหมือนกัน นะ คล้ายๆกับตัวอย่างที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับ แสดงว่าค่า x มีสองค่าก็คือ x เท่ากับ ยี่สิบสี่ใช่ไหม กับ x เท่ากับ ลบยี่สิบสี่นะครับ มีสองค่านะครับ ถ้ายกกำลังสองยังไงก็มีสองค่านะครับ การหาค่ายกกำลังสองนะ อ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างในการหายกกำลังสองนะครับ เราก็จะได้ใช้ในเรื่อง ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเหมือนกันเห็นไหม ส่วนใหญ่มันก็เป็นกำลังสองหมดนะครับ ให้เราเรียนรู้เรื่องกำลังสองไว้แน่นๆนะครับ อ่ะมาดูนะครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสคืออะไรนะครับ ให้เราพิสูจน์นะครับเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ อ่ะทีนี้เราเขาให้ดูนะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี นะครับ ที่มี เอ ซี บี เป็นมุมฉากก็คือมุมนี้นะครับ แล้วจะมีนะครับด้านแต่ละด้านนะครับ มีชื่อเรียกความยาวนะครับ ด้านแต่ละด้านเป็นความยาวนะ ความยาว A นะครับ ความยาว B นะครับ แล้วก็ความยาว C นะครับ ในแต่ละด้าน ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ เรียก เอ บี ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม เอ บี ด้านตรงข้ามมุมฉากมุมฉากมุมฉากอะไรเนาะ แล้วก็ เอ ซี แล้วก็ บี ซี นะครับ เป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับ โดยที่มี A A เล็กนะ B แล้วก็ C นะครับ เป็นความยาวนะครับ ด้านที่อยู่ ตรงข้ามมุม A B C ตามลำดับนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ ทีนี้เขาให้เราทำนะกำหนดค่าขึ้นมา อ่ะอย่างเช่น อ่ะ ตารางที่มันว่างนะครับ a กำลังสอง a กำลังสอง a กำลังสองคืออะไร a กำลังสองก็คือ a คูณ a ใช่ไหม อ่ะครูเขียน a ไม่เหมือนกันนะครับกับเขานะแต่ขอให้เข้าใจว่ามันก็คือตัว a นะครับ a กำลังสองคือ a คูณ a แล้วก็ดูช่อง a ช่อง a คือช่องแรกตรงนี้ใช่ไหมครับ ในช่องแรก a เป็นเลขสามใช่ไหมแสดงว่า a กำลังสองคืออะไรครับ ก็คือสามคูณสาม ก็คือเก้าถูกต้องไหมครับ อ่า ต่อไปช่อง b กำลังสอง b กำลังสองก็เหมือนกันกับ a ก็คือ b คูณ b นะครับ b คูณ b ก็ดูที่ช่อง b ช่องนี้นะครับ ตัวแรกคือเลขสี่นะครับ สี่คูณสี่ใช่ไหม อ่ามาเฮานะครับ สี่คูณสี่เป็นสิบหกนะครับ ช่อง c กำลังสองก็เหมือนกันก็คือ c คูณ c นะครับ c คูณ c ก็ดูที่ช่องตัว c นะครับ ช่องนี้ ก็คือห้าคูณห้าใช่ไหม เท่ากับยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้านะครับ อ่ะช่องสุดท้ายก็คือเอา a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือดูที่ช่องนี้ ใช่ไหมกับช่องนี้นะครับ a กำลังสองตัวแรกก็คือเก้า b กำลังสองก็คือสิบหก บวกกันเป็นยี่สิบห้านะครับ อ่ามันก็จะเห็นไหมครับมันก็จะเท่ากัน กับช่องช่อง c กำลังสอง อ่าอีกอันนึงอ่าดูเหมือนกันนะครับ ช่องแรก a กำลังสองก็คือสิบสองใช่ไหมคูณสิบสอง สิบสองคูณสิบสองก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ ช่อง b กำลังสองก็คือห้าคูณห้าใช่ไหม เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า ช่อง c กำลังสองก็คือสิบสามคูณสิบสาม ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ ทีนี้ a กำลังสองกับ b กำลังสองบวกกันนะครับก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกกับยี่สิบห้า ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เห็นไหมครับ ก็จะเท่ากันอีกแล้วนะครับ นะครับอ่าเริ่มมองออกหรือยังครับ อ่าอีกตัวอย่างหนึ่งอ่าดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า อ่าเป็นทศนิยมนะครับยากหน่อยนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า ไม่ทันขอเครื่องคิดเลขเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เป็น สองจุดสองห้า นะครับ สองจุดสองห้า นะครับ ต่อไปสองคูณสองนะเท่ากับสี่นะครับ สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า ช่อง สี่กำลังสองก็คือ หกจุดสองห้า ใช่ไหมครับ ช่อง a กำลังสอง a กำลังสองก็เอามาบวกกันก็เป็น สองจุดสองห้า บวกกับสี่นะครับก็คือ หกจุดสองห้า ใช่ไหม เท่ากันอีกแล้วนะครับ อ่ะ สังเกตนะครับ มันก็จะแสดงว่าช่องนี้กับช่องนี้เป็นไงครับ อ่ะเท่ากันนะฮะ เห็นไหม มองเห็นความสัมพันธ์หรือยังครับ อ่า ส่วนข้ออื่นๆนะ อีกสามข้อที่เหลือก็ไปทำเองนะครับ แล้วให้เราเขียนว่า เราเห็นอะไรบ้างจากตารางเมื่อกี้นะครับ จากความสัมพันธ์เมื่อกี้นะเห็นไหมครูบอกไปแล้วนะครับ เห็นไหม คือช่องนี้เห็นไหมช่องสี่กำลังสองกับช่องนี้ มันเท่ากันนะครับ เท่ากันนะ เราก็เขียนอธิบายว่ามันเป็นยังไงเราเห็นอะไรเราเขียนไปเลยนะครับ อ่า ผ่านตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ตอนเช้านะครับ ตีห้าสี่สิบเจ็ดที่ครูอัดคลิปอยู่นะครับ ในส่วนนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า มีเสียงรบกวนนะครับ ให้เราเขียนตามครูนะครับ ทบทวนความรู้ไปด้วยนะเรื่องพีทาโกรัสนะครับ ส่วน part หน้านะครับ part หน้าจะเข้า ในเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสจริงๆนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ เกี่ยวข้องอะไรกับรูปสามเหลี่ยม มุมฉากนะครับ แล้วก็การพิสูจน์นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างอะไรมาให้ดูนะครับสำหรับ part นี้